สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพามาชมต้นประดู่นะครับ ต้นประดู่ ต้นนี้อายุ ประมาณ30ปีนะครับ สูงนี่ประมาณ20เมตรได้ครับ ต้นตรงสวยเลย เป็นต้นไม้ที่ นิยม อย่างแพร่หลายในประเทศไทยเรานะครับเป็นต้นไม้ท้องถิ่น ต้นนี้อยู่ใน ที่ดินของอาม่านะครับ ของแม่ผมเอง ก็ อยู่ติดรั้วเลย ติดรั้วเดี๋ยวจะพา มาดูนะครับ ต้นสวยมาก ต้นนี้นี่ถ้า ได้ใช้ไม้นี่ ถ้าได้ตัดได้ใช้นะครับ ได้ไม้เยอะเลยนะครับเนี่ยต้นเป็น ต้นตรงเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับที่มีความนิยมอย่างแพร่หลายในบ้านเรานะเป็นไม้ที่มีราคา ระดับ ปานกลางนะครับระดับปานกลาง ก็ลองมาจากไม้สักไม้พยุง ลองมาจากพยุงลองมาจากบุญนาค ลองจาก พวกกระพี้เขาควายนะครับ นี่สวยงามมากครับสวยงามตอนนี้ เมล็ดเขากำลังสดอยู่นะครับตอนนี้ น่าจะแก่แล้วก็หล่นมาได้ เก็บไว้เพาะนะครับ เดี๋ยวจะวัดดูนะครับวัดรอบต้นดู ต้นนี้นี่ไม่ต่ำกว่า30ปีแน่นอน จะลองวัดรอบต้นนะครับวันนั้นผมไปวัดต้น ต้นยางพวงหน้าบ้าน ครับ ต้นนั้นไม่ต่ำกว่า50ปีแต่ผมวัดได้แค่70เซน วัดผิดนะครับวัดผิดมันได้เป็นเมตรนะครับเป็นเมตรเดี๋ยวตรงนี้จะจับดู ตัวนี้ก็เมตรกว่าละ นี่ ตาลายหน่อยครับผมทำจับมือเดียว ตรงนี้ประมาณ1เมตรนี่นะครับเมตรกว่า นี่เมตรหนึ่งอยู่นี่ เมตร10เมตร20เมตร3 1เมตร30 35ครับเนี่ย ประมาณ1เมตร35เซน ต้นแค่นี้ก็1เมตร35เซนละ วันนั้นต้นยางพวง คนเดียวโอบไม่มิดนะครับประมาณ2คนโอบ อายุ50กว่าปีผมวัดผิดต้นนั้นน่าจะประมาณ2เมตรได้มั้งผมว่าเดี๋ยวค่อยไปวัดใหม่ นี่อย่างต้นนี้เมตร เส้นรอบวงนะครับเมตร35เซน ให้ดูความ ยิ่งใหญ่อลังการของประดู่ นี่ให้เม็ดเขาหล่นมานี่สังเกตดูเปลือกนะครับอันนี้เป็นประดู่ป่านะครับ ประดู่บ้านถ้าประดู่บ้านนี่จะเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับไม้เนื้ออ่อนนี่เป็นประดู่ป่า พอเขามีอายุก็จะเนี่ยฮะ ผิวก็จะแตกเปลือกก็จะแตกสวยอย่างนี้เลยครับ สวยงาม ดูลายเปลือก นี่เมล็ดเขาจะเป็นนี้ครับเมล็ด นี่เมล็ดเขาเป็นนี้ นี่เมล็ดเขา นี่ครับเมล็ด นี่ถ้าอย่างนี้แสดงว่านกเอาไปกินละ นี่นกเอาไปกินนกเอาไปกินละ ถ้าจะไปปลูกต้องเป็นเมล็ดที่สมบูรณ์ครับเม็ดที่สมบูรณ์ เม็ดที่สมบูรณ์ก็ เอาไปปลูกได้ นี่เมล็ดเขา ส่วนเมล็ด ไอ ลักษณะของต้นประดู่ บ้านกับประดู่ป่าเมล็ดจะคล้ายๆกันนะครับเมล็ดคล้ายๆกันเป็นแบบนี้เลย แต่ก็มีอาจารย์บางท่านก็แกะดูนะครับภายในจะมี2เม็ดกับเม็ดเดียว บางทีบางคนก็บอกว่าข้างในมี2เม็ดบางคนก็ว่าข้างในมีเม็ดเดียวสำหรับประดู่ป่าประดู่ป่าเม็ดเดียวประดู่บ้าน2เม็ด แต่นี่ประดู่ป่านี่ก็ยัง2เม็ดเลยครับ เพราะฉะนั้น ไม่ชัวร์นะไม่ 100% แต่ลักษณะที่ดูง่ายสุดก็คือทรงพุ่มของเขานะครับ ทรงพุ่มทรงกิ่งทรงกิ่งก็จะพุ่งขึ้นอย่างเงี้ยพุ่งขึ้นฟ้าหมด พุ่งขึ้นหมดส่วนประดู่บ้านจะเป็น กิ่งจะโน้มออกด้านข้างนะไม้มันจะอ่อนนะครับ กิ่งก็เลยจะโน้มออกด้านข้าง ก็จะทำให้ความแตกต่างตรงนี้ครับใบก็จะคล้ายกัน ส่วน ต้นก็จะมีมอดมีแมลงเจาะนะครับแต่เป็นประดู่บ้านนะครับประดู่ป่าจะไม่มีเลย เนี่ยจะไม่มีเลยผิวจะเป็นธรรมชาติปกติหมด ส่วนประดู่บ้านไม้เนื้ออ่อนที่ว่าเนี่ย ทั้งมดทั้งแมงทั้งมอดก็จะเจาะแล้วก็จะเกิดเป็นตากลมๆนะครับ เป็นตาตะปุ่มตะป่ำ อันนี้เป็นข้อแตกต่างนะครับดูได้2อย่างนี่แหละครับผมว่าเมล็ดดูไม่ได้เมล็ดกับใบแยกไม่ออก สังเกตก็คือสังเกตที่ต้น ที่ลักษณะต้นจะมีตะปุ่มตะป่ำเพราะว่าเป็นไม้เนื้ออ่อน ก็จะมีการกินของมอดของแมลงพอกินแล้วก็จะเกิดการสร้างเนื้อใหม่ขึ้นมาเลยดูเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ แล้วก็ทรงพุ่มทรงกิ่ง ก็จะแตกต่างกันนะครับ ทรงกิ่งประดู่บ้านไม้เนื้ออ่อนก็จะโน้มลงเอ็นลงนะครับ กิ่งที่ยืดออกมาจากลำต้นหลักก็ จะเอ็นลงโน้มลงซ้ายขวาอะไรเงี้ยแต่ถ้าประดู่ป่าก็จะชี้พุ่งขึ้นหมดอย่างนี้ บ่งบอกถึงเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ อ่ะโอเค วันนี้เจอกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ คนรักสีเขียวหัวใจเดียวกันเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ